สวัสดีครับ กลับมาเจอนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็มีแนวทางนะครับ ของม้าสีหมอกนะครับ มาให้ดูกันนะครับ ของม้าสีหมอกนะครับ งวดที่ออกไปนี่ครับ งวดที่ออก530 593ล่าง42นะครับ ใครจะตรวจก็ดูกันได้นะครับ ใครจะตรวจแคปไว้ดูได้นะครับ รางวัลที่2นี่ครับรางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่4นะครับ อันนี้รางวัล อันนี้ที่3นะครับที่3ที่4อยู่นี่นะครับรางวัลที่4มี50รางวัลนะครับ แล้วก็รางวัลที่5มี100รางวัลนะครับ ดูนะครับดูนะครับ ครับ นี่นะครับ แล้วก็เรามาดูชุดเด่นกันนะครับชุดเด่น ชุดเด่นนะครับ เด่นบนให้0กับ8นะครับ เด่นที่0นะครับ มี10 40 18 48นะครับ ล่าง มี1กับ5นะครับรอง5นะครับ วิ่งล่าง1นะครับ13 18 53 58นะครับ งวดที่แล้วเข้า24นะครับเข้าตัวกลับนะครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าตัวกลับครับ24นะครับ2442นะครับ แคปไว้ดูกันเลยนะครับ เด่น บน0วิ่งล่าง1นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ เอาม้าสีหมอกมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ใครจะชอบ ชุดไหนก็เอานะครับ เพราะปากแดง แต่ชุดที่ เดินดีนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ชุดม้าสีหมอกเนี่ยนะครับ เดินดีมาหลายงวดนะครับ ครับคลิปนี้เอามาให้ดูกันแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับกับสูตร วิ่งนะครับสูตรวิ่งสูตรพระเอกนะครับ ครับก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ครับบ๊ายบายครับ